สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เช่นเคยนะคะ เรื่องของงานบ้านนะคะ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูเจนได้สอนนักเรียน เกี่ยวกับการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวของตัวเองนะคะ และในวันนี้นะคะครูเจนก็จะมาสอนนักเรียน เกี่ยวกับการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ซึ่งสิ่งของเครื่องใช้ก็จะหมายถึงสิ่งที่เราใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ เช่น เสื้อผ้ากระเป๋านักเรียน โต๊ะเขียนหนังสืออย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะประโยชน์ของการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ก็คือ เวลาที่เราจะหยิบจับหรือเวลาที่เราจะนำมาใช้นะคะ ก็จะสะดวกต่อการใช้งานนะคะ อีกอย่างนะคะก็จะทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดแรงงานนะคะ เพื่อที่เราจะไปค้นหาสิ่งต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าการจัดเก็บสิ่งของนะคะ จะมีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะคะ ก็จะประกอบด้วย 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นตอนการวางแผนการทำงาน ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายของเรา ว่าเราจะทำงานกี่ขั้นตอน มีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการ ทำงานมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ ก็จะคือเป็นการปฏิบัติตามแผนดำเนินงาน ก็คือเป็นการทำงานตามขั้นตอนที่เรากำหนดไว้ในข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือข้อที่ 3 เป็นการประเมินผลการทำงาน ว่าในการทำงานของเราสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายไหม มีข้อบกพร่องตรงไหนหรือในสิ่งที่เราควรแก้ไขมีอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ที่ครูเจนจะมา ยกเป็นตัวอย่างให้นักเรียนก็คือ การจัดเก็บตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งการจัดเก็บตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดหมู่ก็จะดูเป็น ก็จะทำให้ตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาที่เราจะหยิบจับหรือ จะใช้งานอย่างนี้ก็คือสามารถทำได้สะดวกนะคะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าก็จะมีการเหมือนที่ครูเจนพูดไปหลักๆนะคะ ก็จะมีการวางแผน การปฏิบัติงานตามแผนแล้วก็การประเมินผลงานนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดเป้าหมายการจัดเก็บตู้เสื้อผ้าคือเพื่อให้เสื้อผ้าหยิบจับได้ง่ายเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเวลาที่เราจะหยิบเสื้อผ้ามาแต่งกาย ก็จะทำให้สะดวกนะคะ ซึ่งกำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้าก็จะมีหลักๆอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะ เด็กๆก็คือ 1 เด็กๆจะต้องแยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายออกก่อนนะคะ แล้วข้อที่ 2 เราก็รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวนเสื้อที่เตรียมไว้สำหรับเสื้อที่ไม่ต้องรีดก็ให้พับเก็บไว้นะคะ และข้อที่ 3 ก็คือจัดเก็บเสื้อผ้าที่พับและก็รีด แขวนไว้เป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างเช่น ชุดทำงานอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้อีก แขวนไว้นะคะในโซนหนึ่ง ถ้าจะเป็นพวกชุดนอนอย่างนี้นะคะ ชุดนอนชุดชั้นในอย่างนี้นะคะ ชุดนอนเราก็จะพับเก็บไว้นะคะ ในส่วนของชุดนอน ส่วนชุดชั้นในอย่างนี้นะคะ เราก็จะเก็บไว้ในส่วนที่เป็นชุดชั้นในของเรา เพราะว่าในเวลาที่เราจะหยิบจับหรือเวลาที่เราจะใช้นะลูก เราจะรู้ว่าเอ๊ะฉันเก็บไว้ตรงนี้นะ นักเรียนก็จะเดินไปเปิดแล้วก็หยิบมาใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ และต่อไปนะคะ ก็คือเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่นะลูก หนูควรจะเก็บไว้ด้านในสุดของตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่นชุดนักเรียนอย่างนี้ เราก็ควรจะวางไว้ ใกล้ๆ หรือไว้แขวนไว้ในที่ที่มันหยิบจับได้สะดวกสบายในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ จัดเก็บโต๊ะนะคะ โต๊ะที่เราใช้ในการเขียนหนังสือนะลูก เราควรจัดเก็บให้เป็นระเบียบเพราะอะไรหนึ่งเลยนะคะ เราจะได้มีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับการ หยิบสำหรับการเขียนหนังสือนะคะ และเราก็จะสามารถหยิบจับสิ่งของต่างๆได้สะดวกนะคะ โดยอาจจะมีกระบวนการดังนี้นะคะ ก็คือ1เลยนะลูกขั้นของการวางแผนนะคะ เด็กๆก็กำหนดเป้าหมายว่าทำไมฉันต้องจัดเก็บโต๊ะเขียนหนังสือของฉัน 1เลยนะลูก เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือของหนูเป็นระเบียบเรียบร้อย และ2ก็คือเพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือของหนูมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับใช้งาน และ3นะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานสิ่งของต่างๆบนโต๊ะเขียนหนังสือ และสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าเราจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ ส่วนการกำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ หลักๆเลยก็คือ 1 เราจะต้องแยกประเภทสิ่งของที่ต้องการจะจัดเก็บ อย่างเช่นดินสอยางลบปากกาสมุดหนังสืออย่างนี้นะคะ เราควรจะจัดเก็บให้เป็น หมวดหมู่นะคะ และ2เลยก็คือสำหรับการวางหนังสือให้เรียงลำดับจากสูงไปต่ำนะคะ โดยหันหลัง ด้านที่เป็นสันหนังสือนะลูกออกมาด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือกั้นหนังสือไว้ไม่ให้ล้มนะคะ ต่อไปขั้นที่3ก็คือวางสมุดซ้อนกัน และ4ก็คือดินสอปากกาไม้บรรทัดนำมาวางรวมกันในภาชนะที่หยิบได้สะดวกสบายนะคะ ต่อไปอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเด็กๆมักจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนนะลูก เพราะว่าคุณครูสังเกตเห็นว่าเวลาที่ โดยเฉพาะเด็กที่รุ่นน้องนะลูกน้องป.1 ป.2 ป.3 อย่างนี้เขาจะยังไม่รู้จักวิธีการจัดเก็บกระเป๋าใช่ไหมคะดังนั้นการที่เขาจะหาสมุดหนังสือหรือหาอะไรต่อมีอะไรเวลาเขาเพื่อเข้ามาเรียนอย่างนี้น้องจะหาไม่เจอเพราะน้องไม่มีการวางหนังสือเป็นหมวดหมู่นะคะดังนั้นนะคะ คุณครูก็ อาจจะนำเรื่องนี้ไปสอนเด็กๆเหมือนกันนะคะเรามาดูเลยนะคะแต่ละขั้นตอนควรทำยังไงนะลูกการกำหนดเป้าหมายก็เหมือนเดิมนะคะก็1เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากจนเกินไปนะคะเหมือนเราเรียนอย่างนี้ในแต่ละวันเราเรียนเยอะมากเลยใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่จัดตารางเรียนมานักเรียนนำหนังสือทั้งหมดเลยมาโรงเรียนกระเป๋าของนักเรียนก็อาจจะขาดและทำให้บ่าของเรานะลูกอาจจะปวดแล้วก็ เวลาเราเดินอย่างนี้ก็จะทำให้เราสูญเสียบุคลิกไปนะคะต่อไปนะคะเพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์เรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวันนะคะ3เพื่อให้หยิบใช้และหยิบเก็บได้ง่ายนะคะและ4เพื่อป้องกันการสูญหายนะคะในส่วนของการกำหนดการจัดการกระเป๋านะคะก็จะมีหลักๆเลย1เลยเด็กๆต้องดูตามตารางเรียนประจำวัน2เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน3จัดเก็บอุปกรณ์การเรียนให้ครบนะคะและพร้อมใช้งานโดยแยกประเภทหนังสือสมุดและอุปกรณ์การเรียนออกให้เป็นหมวดหมู่นะคะเป็นรายวิชา 4นะคะจัดเก็บหนังสือสมุดและอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะคะเป็นยังไงบ้างคะยากไหมลูก ในส่วนของการปฏิบัติตามแผนเราก็ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้และการประเมินนะคะเราก็จะมาตรวจดูว่ากระเป๋านักเรียนที่เราจัดเก็บไปแล้วนะคะมีสมุดหนังสือวัสดุอุปกรณ์ครบสำหรับที่จะเรียนตามตารางเรียนหรือไม่ถ้าไม่ครบหรือไม่เป็นระเบียบเราจะแก้ไขยังไงนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะในเรื่องของการจัดเก็บของใช้นะคะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หลักๆเลยนะคะครูเจนขอทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะการวางแผนจะประกอบด้วย3ขั้นตอนนะลูกโดยขั้นตอนที่1ก็คือการวางแผนการทำงานขั้นตอนที่2ก็คือการปฏิบัติตามแผนงานและขั้นตอนที่3ก็คือการประเมินผลการทำงานนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนก็มีภาระงานมามอบให้กับนักเรียนทุกคนเช่นเคยนะคะ โดยครูเจนจะให้นักเรียนนะคะ เขียนการวางแผนการทำงาน หรือการจัดเก็บของใช้ของนักเรียนมาคนละ1อย่าง ซึ่งวันนี้ครูเจนได้ยกตัวอย่างไปประมาณ 2-3 ตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าใครจะเอาการจัดเก็บกระเป๋านักเรียน อย่างนี้นะคะ การจัดเก็บโต๊ะเขียนหนังสือหรือแม้กระทั่งการจัดเก็บตู้เสื้อผ้า หรือถ้านักเรียนคิดว่ามันยากเกินไปนักเรียนก็อาจจะเป็นการจัดเก็บ ถ้วยจานอย่างนี้ ใครจะทำยังไงก็ได้นะคะ ขอให้นักเรียนทำมาส่งครูเจน คนละ1อย่างนะลูก แล้วอย่าลืมนะคะ ครูเจนอธิบายไปแล้วใคร ที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอของครูเจนได้ หรือว่าจะทักมาถามครูเจนส่วนตัวก็ได้นะคะ โดยการส่งงานเหมือนเดิมนะคะ ส่งเข้าไปในอัลบั้มส่งงานวิชาการงานอาชีพของครูเจนนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ